สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะทำอย่างไรจึงจะลดวิบากกรรมที่มีคนชอบหมั่นไส้เราชอบอิจฉาเราอะไรแบบเนี้ยเราจะมีเพื่อนน้อยมากเลย เพราะว่าเขาจะหมั่นไส้เราด้วยเรื่องอะไรต่างๆนานานะคะ ก็นะคะลูกหลานพญานาคก็มักจะเจอวิบากกรรมอะไรทำนองเนี้ยเยอะนะโดยเฉพาะ ผู้หญิงนะคะโดยเฉพาะผู้หญิงก็จะมีความคิดเล็กคิดน้อย เมื่อคิดเล็กคิดน้อยไปก็จะอดอิจฉาอดเปรียบเทียบอะไรแบบเนี้ยอิจฉาขั้นเบาหน่อยก็จะอยากมีอยากเป็นเหมือนกันอิจฉาขั้นหนักหน่อยก็จะเกิดความริษยาริษยาปุ๊บก็อาจจะเกิดอยากอาฆาตพยาบาท อยากจะทำร้าย อยากจะมุ่งทำลายไม่ให้เขาได้ดีนะคะเพราะเราไม่มีไงเหมือนกับเราไม่ได้คนอื่นก็ต้องไม่ได้เหมือนกันอะไรแบบเนี้ยนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับแรงกำลังของกิเลสของแต่ละคนมันก็ขึ้นอยู่กับการสะสมอบรมในแต่ละภพแต่ละชาติมันได้สั่งสมมาแบบนี้มาพอมาเกิดใหม่ก็เหมือนกับยังมี เครายังมีเง่าของกิเลสตัวนี้อยู่พอเจอสิ่งกระทบให้กิเลสให้กระตุ้นให้กิเลสตัวนี้มันทำงานอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเกิดยังไม่พบธรรมะของพระพุทธเจ้า มันก็จะตอบสนองคือเขาเรียกว่า สิ่งเร้าใหม่ก็จะกระตุ้นกิเลสเก่ากิเลสดั้งเดิมให้สร้างกรรมให้สร้างกิเลสเพิ่มเติมเป็นตัวกิเลส ที่ทับถมทับถมกันไปเนี่ยนะคะจนฝังแน่นเป็นอุปนิสัยนะคะจนทำให้เดี๋ยวบางคนนะคะบางคนแม้แต่จะเจอธรรมะของพระพุทธเจ้าแล้วก็ใช่ว่าจะขจัดตัวอิจฉาไปได้ง่ายๆนะคะมันก็ยากเหมือนกันนะคะมันยากอย่างเอาพูดแค่ง่ายๆเลยอย่างในคนปฏิบัติด้วยกันนะคะก็ยังมีเลยนะคะที่อิจฉากันอิจฉาในสภาพธรรมต่อกันอิจฉาในบางทีใกล้ได้ใกล้ชิดพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรืออิจฉาในวาสนาในการได้ทำบุญหรืออะไรต่างๆนานาบางคนปฏิบัติไปแล้วได้นั่นได้นี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมียังมีในหมู่นักปฏิบัติก็ยังมีเลยทีนี้นั่นเราจะทำยังไงให้ลดทอนวิบากตรงเนี้ยลดทอนวิบากแห่งการเป็นผู้ถูกกระทำถ้ามันกรรมตรงนี้มันมีเหตุมาแต่อดีตชาติเนี่ยนะคะเราไปแก้ไขไม่ได้นะคะเหตุมันมาจากอดีตแล้วมันมาส่งผลในปัจจุบันแล้วเนี่ยนะคะมันแก้วิถีไม่ได้อะมันส่งยิงตรงเหมือนกับยิงปืนออกมาแล้วอะนะคะยังไงมันก็ต้องโดน นะคะยังไงมันก็ต้องโดนตรงเนี้ยเราก็ต้องรับนะคะจะปฏิเสธไม่ได้นะคะผลกรรมไอ้กรรมเก่าเนี่ยมันปฏิเสธไม่ได้แต่เราจะทำยังไงให้การกระทบนี้และเมื่อเราเกิดความรู้สึกอะไรจากกรรมในอดีตเนี่ยนะคะเราเกิดความรู้สึกอะไรเราเอามาตั้งเป็นกรรมฐานนะคะ ตั้งเป็นกรรมฐานที่เราเดือดเนื้อร้อนใจเพราะเรามีตัวตนอ๋อเรามีตัวตนตรงเนี้ย จับจุดตรงนี้ให้ได้นะคะเราไม่อยากเรามีตัณหาหนึ่งในตัณหาคือความไม่อยากไม่อยากมีไม่อยากเป็นไม่อยากรับสิ่งสิ่งนี้ไม่ชอบสิ่งสิ่งนี้เนี่ยตรงเนี้ยนะคะเราจับประเด็นให้ถูกแล้วเราก็ตั้งสติตั้งสติและตั้งสติทำยังไงให้ตัวตนมันไม่มีก็ต้องเปลี่ยน ตัวจิตที่เข้าไปร่วมกับอารมณ์ให้แยกออกมาเป็นตัวรู้นะคะตัวรู้ตัวรู้เห็นตัวรู้ตัวเห็นเห็นแบบไหนถึงจะเป็นวิปัสสนากรรมฐานก็ต้องเห็นลักษณะนะคะอาการของอารมณ์นะคะเรายังไม่เห็นการเกิดดับหรอกนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการคิดเอาเท่านั้นเองว่าอารมณ์นี้หมดไปมันก็คือการดับไปนะคะไอ้ตรงนี้อาจจะเห็นอยู่แต่เห็นการเกิดดับด้วยวิปัสสนาญาณมันอีกเรื่องนึงนะมันอีกระดับหนึ่งแต่ว่ามันจะสะสมไปถึงจุดๆนั้นได้ก็ต้องสะสมมาจากการเห็นแบบนี้เห็นอารมณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์มันดูไปสิดูอาการของมันไป <coughs> ไม่ชอบนะคะอึดอัดขึ้นมา <coughs> นะคะอึดอัดเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นการปฏิบัติที่พี่มิ้นปฏิบัติอยู่เราใช้การกำหนดการกำหนดคือการกำหนดจิตไปรู้อาการไม่ใช่กำหนดจิตไปห้ามไปไล่อารมณ์นะคะให้ไปรู้ไปเห็นอาการตามความเป็นจริงและการใส่หนอการใส่คำบริกรรมที่ตรงกับอาการก็เพื่อให้จิตแนบกับอาการนั้นๆนะคะมันจะช่วยให้จิตนะคะ เหมือนกับแนบไปแนบน้อมไประลึกรู้ในสภาพของอารมณ์ไม่ชอบหนอเกลียดหนออะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเราก็พยายามนะคะพยายามดูให้จิตมันให้จิตตัวเนี้ยมันให้จิตผู้รู้ตัวเนี้ยมันออกมันอยู่ในที่ที่เขาเรียกว่าอยู่ในระยะห่างจากตัวอารมณ์ที่เรารู้สึกว่าไม่อึดอัดเกินไปถ้ายิ่งไปจี้โกรธหนอเกลียดหนอโอ้โหไปกันเนี่ยถูกดูดละถูกอารมณ์ดูดละนะคะ ตัวจิตนี้ไม่เป็นกลางละนะคะ แต่ว่า จะบังคับให้จิตตัวนี้เป็นกลางก็ไม่ได้อีกไอ้ตัวนี้ก็อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้อีกทำยังไงเมื่อรู้เริ่มรู้ตัวแล้วว่าจิตไม่เป็นกลางแล้วก็รู้หนอรู้หนอมาที่ตัวจิตผู้รู้ตัวนี้นะคะไอ้จิตผู้รู้ที่เดิมไปแล้วมันไม่รู้ตามความเป็นจริงมันกลายไปเป็นตัว <coughs> ที่ถูกรู้ละอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ย นะคะเนี่ยมันเร็วนะคะแต่เราจะเร็วพอหรือเปล่านะคะที่จะเห็นกระบวนการของมันแบบนี้เดี๋ยวก็รู้อารมณ์เดี๋ยวก็รู้ว่าไอ้ตัวนี้ไม่รู้อารมณ์ตามความเป็นจริงอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยรู้ตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้ก็ดับไปไอ้ตัวนี้ก็เกิดใหม่แล้วไอ้เดี๋ยวตัวนี้ก็ดับไปแล้วก็เกิดใหม่เนี่ยมันก็จะมีอยู่แค่ประมาณเนี่ยถ้าเราเข้าถึงการรู้การเห็นแบบเนี้ยได้นะคะ ไปไปมามามันจะลอยๆเลยว่าเอ้าแล้วตัวกูอยู่ไหนนะคือยังไงมันมีแต่จิตรู้มันมีแต่แขนมันมีแต่ขามันมีแต่อารมณ์มันมีแบบเหมือนกับขันธ์ก็แยกออกเป็นกองๆอะไรประมาณเนี้ยแต่ถามว่าแบบเราฆราวาสอ่ะมันจะอยู่ในอารมณ์นี้ได้มันก็ต้องเนาะก็ต้องแบบมานั่งภาวนาแบบดูแบบมีสมาธิแบบตั้งมั่นตั้งมั่นแบบเขาเรียกว่าคณิกะสมาธิเนี่ยในการรู้เห็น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 เนี่ยต้องมีเวลากับมันหน่อยเนาะมีเวลากับมันหน่อยนะคะแต่ถ้าเกิดแบบว่านานๆแบบรู้ทีกดจึ้งทีหนึ่งรู้ที <coughs> อะไรแบบเนี้ยมันก็ ยังไงอะเขาเรียกว่าสมาธิมันก็มีแต่มันไม่มีกำลังพอนะคะที่จะแบบเหมือนกับลดเหตุปัจจัยหรือว่าทำให้เรามีกำลังของตัวรู้ที่มากพออะไรเงี้ยกำลังของ กุศลมันน้อยนะคะมันสู้กำลังของอกุศลไม่ได้อย่างเงี้ยนะคะเนี่ยก็คือการเขาเรียกว่าทำยังไงเพื่อที่จะลดวิบากก็คือจะต้อง นะคะ จะต้องเอาตัวตนที่มันเป็นผู้รับวิบากเนี่ยนะคะทำลายความหลงผิดว่ามีตัวตนเนี่ยตัวเนี้ยให้มันลดลงอันนี้แบบ <coughs> กรรมฐานเลยนะกรรมฐานเลยนะคะส่วนจะไปทำบุญก็ทำบุญให้ลดละอัตตาตัวตนให้มากๆจะแต่งหน้าทำผมจะอะไรจะฟุ่มเฟือยจะอะไรต่างๆลองสละดูนะคะลองสละเอาไปช่วยเหลือคนลองสละเอาไปสร้างวัดสร้างวาสร้างสถานปฏิบัติธรรมที่มีการปฏิบัติจริงจังอะไรเงี้ยเลือกเนื้อนาบุญหน่อยก็ดีหรือว่าอ่ะไม่เป็นไรคนน่าสงสารอะช่วยได้หมดอย่างเงี้ยไปโรงพยาบาลไปอะไรต่างๆนานาแต่ของพี่มิ้นนะคะถ้าเจอกรรมหนักๆเนี่ย แต่ว่าพี่มิ้นจะทำอยู่2อย่างนะพี่มิ้นจะขนาบคู่เลยนะคะในการไถ่ชีวิตโคกระบือหรือว่าไถ่ชีวิตสัตว์ที่กำลังอาภัพหรือว่าช่วยน้องหมงน้องหมาอะไรเงี้ยพี่มิ้นจะทำอยู่เนืองๆเขาจะไม่ใช่ภริยาบุคคลเขาจะไม่ใช่คนหรืออะไรพี่มิ้นไม่สนใจพี่มิ้นสนใจแค่ว่าได้ช่วยเขาได้ต่ออายุให้เขาตรงนี้ก็บุญหนึ่งแล้วก็ขนาบข้างกับทำบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพี่มิ้นท่านพัฒนา วัดของท่านให้เป็นสถานที่ปฏิบัติเป็นโรงเรียนแห่งการดับทุกข์อย่างเงี้ยนะคะแบบโอ้โหพี่มิ้นก็เต็มที่ในการช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะจะเป็นภัตตาหารจะเป็นอะไรต่างๆนานาเนี่ยที่เราทำบุญร่วมกันอยู่นะคะเนี่ยก็จะไปที่นั่นแล้วก็ส่วนของเสด็จพ่อนะคะทุกคนที่ได้บูชาอัญมณีเพชรเกศแก้วของเสด็จพ่อก็ทำให้เสด็จพ่อและคณะสัมมาเทวดาได้มีกำลังทรัพย์ของท่านเองไม่เกี่ยวกับพี่มิ้นนะพี่มิ้นก็คือส่วนหนึ่งท่านก็คือส่วนหนึ่งทรัพย์ของท่านท่านจะได้มีทรัพย์ของท่านเองในการไปอุปถัมภ์ท่านอยากทำบุญอะไรท่านก็จะได้ใช้ทรัพย์ของท่านนะคะในการทำบุญเนี่ยตรงเนี้ยนะคะก็มาทำบุญอย่างเงี้ยมาทำบุญกับเสด็จพ่อก็ได้มาบูชาอัญมณีของเสด็จพ่อก็ได้นะคะมันทุกอย่างทุกบุญกุศลมันก็จะช่วยลดทอนวิบากแล้วก็ดูด้วยว่าเรามีอิจฉาริษยาหรือเปล่าเราหมั่นไส้หรือเปล่าเราโดนอะไรเราย่อมมีสิ่งนั้นแต่ว่าถ้าชาตินี้เรา นะคะรู้สึกว่ามันน้อยลงแต่มันก็ยังมีผุดขึ้นมาอยู่ไอ้ที่ผุดขึ้นมาต้องทำยังไงผุดขึ้นมาก็คือไม่ต้องไปมีตัวตนที่จะรับว่าเฮ้ยกูอิจฉาไม่ต้องเอากูเข้าไปร่วมกับความอิจฉา รู้อิจฉารู้อิจฉารู้อย่างเป็นกลางรู้มันเหมือนกับความอิจฉานี้ไม่ใช่เราอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยก็คือเอาตัวตนออกเอาตัวตนออกเอาตัวตนออกนะคะแต่ไอ้ถ้าไอ้ตัวนี้สั่นหวั่นไหวนะหวั่นไหวเพราะว่ามันรู้สึกว่ามันมีเราจริงๆเราอิจฉาอะไรเงี้ยก็รู้ตัวนี้นะคะรู้ตัวตนตัวเนี้ยนะคะให้มันกลายเป็นสิ่งถูกรู้ไปเนี่ยก็คือวิชาของพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรนะคะกำหนดรู้ดูตามความเป็นจริงของแต่ละจิตแต่ละขณะที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปณปัจจุบันขณะที่ชัดที่สุดนะคะก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนกันละกันนะคะใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วให้พี่มินด้วยนะคะแล้วก็บูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อเพื่อร่วมบุญกับเสด็จพ่อที่ท่านมาเมตตาแบ่งปันธรรมะดีๆกับเราได้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ